ดราม่าสนั่น แห่แชร์คลิปคำทำนายเปิ้ล ไอริณถึงใบเตย แรงมาก โซเชียลถึงกับพูดเป็นเสียงเดียวกัน มาก่อนกาลคำทำนาย แรงมาก ชาวเน็ตแชร์สนั่นคำพูดวันนั้นช็อกวงการ กับคดีใหญ่สะเทือนวงการบันเทิงจริงๆ ดราม่าสนั่น แห่แชร์คลิปเปิ้ล ไอริณถึงใบเตย บอกทำขนลุกจากกรณีคดีแชร์ลูกโซ่ FOREX-3D ซึ่งก่อนหน้านี้นางเอกดัง พิงกี้สาวิกาก็ต้องเข้าเรือนจำสร้างความตกใจกับทั้งแฟนคลับและคนใกล้ชิด กว่าศาลจะอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวให้ประกันตัวออกมา พร้อมใส่กำไล EM หลังติดคุกนานกว่า 3 เดือน ล่าสุดคนบันเทิงคู่สามีภรรยาประสบชะตากรรมเดียวกัน ดีเจแมนพัฒนพลและใบเตยสุธีวรรณนักร้องสาวคนดัง ถูกคุมตัวเข้าเรือนจำไปเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 66 โดยศาลเพิกถอนคำขอประกันตัวนั้น ขณะที่ในโลกโซเชียลมีเพจต่างๆและ TikTok แชร์คลิปบางเพจก็แชร์คลิปเปิ้ล ไอริณ เมื่อ 9 ปีที่แล้วย้อนคำพูดเปิ้ล ไอริณ ที่เคยให้สัมภาษณ์ถึงใบเตยเมื่อหลายปีก่อนว่า ถ้าไม่ยอมขอโทษ ได้ไปนอนหนุนแอร์เมสในตารางแน่นอน ฝากไปบอกเขาด้วย ทั้งนี้ในโลกโซเชียลมีชาวเน็ตแห่แชร์คลิปดังกล่าวจำนวนมาก และเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันสนั่น ทีมที่เชียร์เปิ้ลมาตั้งแต่ตอนนั้นบอกว่าคำพูดเปิ้ลเหมือนคำทำนายหรือเปล่า ปากศักดิ์สิทธิ์ แรงมาก ขนลุกเลย เปิ้ลมาก่อนกาล ขณะที่อีกมุมก็มองว่าเหมือนเป็นการไปซ้ำเติมใบเตยหรือไม่เป็นต้น